Reduce ตู้ใหม่ Blue Archive ภายใน 2 นาที รอบนี้ตัวละครเยอะนะครับ ช่วงนี้หวัดลงคอขออภัยถ้าเสียงแปลกไปหรือ Energy ไม่ถึงนะครับ อีเวนต์ชุดว่ายน้ำอาบิดอส rerun กลับมาแล้ว พร้อมตัวละครตัวใหม่ Serika และข้างตู้ที่ rerun กลับมา Nonomi Shiroko Wakamo และตัวฟรีที่ได้จากกิจกรรมอายาเนะชุดว่ายน้ำคำเตือนเช่นเดิม นี่คือความคิดเห็นส่วนตัว หากคุณอวยในเด็กเหล่านี้ก็เปิดโลดไม่ต้องตั้งคำถามสำหรับใครที่ตั้งคำถามว่าจะเปิดตู้นี้ดีไหมเรามาดูจุดเด่นและจุดที่ใช้งานได้ดีกัน เริ่มต้นจากตัวละครหน้าตู้ Serika ชุดว่ายน้ำ cost 6เป็นตัวละคร AOE สีฟ้าที่สามารถ buff ค่าคีให้ทีมได้ EX Skill ทำ damage 1,210%ในระยะวงกลม Nonomi ชุดว่ายน้ำ cost 6เป็นตัวละคร auto attack ที่มี buff ความเร็วโจมตีตัวเอง และมีตีทะลุเกราะ EX Skill ทำความเสียหาย 1,113%กับศัตรู 1 เป้าหมาย และทำให้การโจมตีทั่วไปไม่ติด delay ก็คือจะยิง 4 ครั้งจนกว่าจะครบ100นัดนั่นเองนะฮะ และจากนั้นก็จะ reload กระสุนทันที Wakamo ชุดว่ายน้ำ cost 5 จุดเด่นคือทุก 60 วิจะ stack พลังโจมตีตัวเอง แต่ก็จะได้รับความเสียหายมากขึ้นเช่นกันสูงสุด 3 stack จะขึ้นไว้หน้าคลิปนะครับ EX Skill จะทำ damage 1,074%แต่นัดสุดท้ายจะปัดศัตรูออกพร้อมสถานะ stun 4.1 วิ Shiroko ชุดว่ายน้ำ cost 3 จุดเด่นคือเป็นตัวเพิ่มอัตรา regen cost มี skill ลด cost 1เมื่อเริ่มการต่อสู้ และเพิ่มค่าคีให้เพื่อนร่วมทีมได้ยกเว้นตัวเอง skill EX จะลดเกราะ 1 เป้าหมายพร้อมทำ damage 1,117%และตัวละครฟรีที่สามารถฟาร์มได้จากอีเวนต์นี้ เป็นตัวฟรีที่ควรมีติดไว้นะครับใน ID อายาเนะชุดว่ายน้ำ cost 4มี skill เรียกเฮลิคอปเตอร์ออกลงมาจู่โจม เพิ่มความเสียหายคี 17.3% skill EX น้องจะลงสนามมาในรูปแบบฮอเพิ่มค่าโจมตี 74.5%และค่าคี 32.6%และจะอยู่ในสนามเป็นเวลา 30 วิ คอนเทนต์ที่แต่ละคนลงได้ดี Serika สามารถลงอะไรก็ได้ที่ใช้สีฟ้า AOE เช่น บอสเชสสีฟ้า Nonomi ลงได้แค่บอสเกาะแดง และสอบประมูลยิงปืนที่เป็นเกาะสีแดง Wakamo เอาไว้ลง HOD หรือหดเท่านั้นนะครับ Shiroko สามารถไปได้ทุกคอนเทนต์ ตัวนี้ must have ควรมีนะอายาเนะสามารถลงบอสได้ทุกด่านที่เป็นเกาะสีเหลือง ระดับความน่าเปิดสำหรับผู้เล่นใหม่ Serika Wakamo แนะนำให้ skip ส่วน Nonomi แล้วแต่อวยครับ แล้วก็ Shiroko แนะนำว่าตัวนี้ควรมี ทิมเพชรของพวกท่านลงตู้น้องได้เลยครับ ถ้าอยากเปิดลำดับความน่าเปิดคือ Shiroko Nonomi Serika และ Wakamo เป็นตัวสุดท้ายครับ แอบกระซิบ spoil ตู้ถัดไปนะครับ ตู้ต่อไปจะเป็นอิซึนะชิเซะและมิโมริชุดว่ายน้ำนะครับ ส่วนคลิปจะออก2-3วันก่อนตู้จะมานะครับผม ยังไงก็รอติดตามชมกันด้วยนะครับ